นี่ครับบรรยากาศการซ้อมครับ ของ คลองตำรวจครับ บรรยากาศการซ้อมตอนเย็นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นคู่โอเพ่นอยู่ครับ สนามหนึ่งนี่โอม บรรยากาศเราก็จะซ้อมเป็น2สนามครับ สนามนี้จะเป็นสนาม หินฝุ่นนะครับ พื้นจะเรียบหน่อยครับ พื้นจะแข็งหน่อย ส่วนอีกสนามครับ ก็ซ้อมคู่แล้วใช่ไหม สนามนี้จะเป็นหินเกตครับ พื้นจะค่อนข้าง หินจะหนาหน่อยครับ สนามนี้จะไม่ลูกจะไม่เดินเท่าไหร่ต้องอาศัยลูก drop นี่ครับก็เป็นการฝึก ทั้งสองพื้นสนามครับ เพราะว่าเราไปแข่งสนามจริงเนี่ยอาจจะเจอสนามหญ้า สนามทราย สนามโคลน สนามดินแข็งเราต้องฝึก นี่ครับโอมทะลุซุ้ม ก็เพิ่งเริ่มไม้แรกครับ โอมคู่กับเจ้าเปียก ส่วนชี้กับ9นะครับ เป็นคู่ที่5เดี๋ยวไป ซ้อมเดี่ยวรอก่อน อันนี้อีกสนามหนึ่ง สนามนี้จะเป็นสนามมีทรายด้วยครับ ชี้กับ9ก็ ซ้อมเดี่ยวไปก่อน เดี๋ยว รอเขาแข่งเสร็จก็จะลงคู่เหมือนกันครับ นี่เจ้าแต้มปีสุดท้ายแล้ว ปีสุดท้ายจะจบแล้วครับ เนี่ยพื้นสนามครับเป็นหินฝุ่น อันนี้ฝั่งนี้เท่าไหร่แล้วภู
ยังไม่ได้เริ่มนะ
อ้าวยังไม่ได้เริ่ม สนามอื่นเขาเริ่มแล้ว
กำลังเลยครับ
เอาวงไปด้วยเนี่ยวง สนามนี้นะครับก็ คอสคู่กับภูครับ เสื้อสีชมพูนะครับ ส่วนปื้ม คู่กับฟีฟ่าครับ สนามนี้ก็มือต่อก็ทีมคอสครับ มือรองก็ฟีฟ่าครับ ส่วนสนามนี้ก็ ตอมแต้มคู่กับเสือเนมครับ นักกีฬาหญิงตอมแต้มเสื้อสีชมพู ส่วนเจ้าเปียกคู่กับโอมครับ ตอนนี้คะแนนเท่าไหร่แล้ว 2-0 ทีมแต้มน่าจะได้ครับ เพราะว่าได้ขึ้นแก่น นี่ครับแต้มมือวาง นี่ครับบรรยากาศโรงเรียนครับ ฝั่งนู้นก็มีสนามหญ้าเทียม นะครับ สนามหญ้าเทียมสวยงามมากนะครับ ของโรงเรียน เปียก ลูกนี้เปลี่ยนไหม
เข้าสามเปลี่ยนสามไม่ได้เลย ตีขาสองลูก
โอเคครับ ก็เดี๋ยว ให้น้องๆซ้อมไปก่อนครับ เดี๋ยวเรามา ชมกันใหม่เนาะ เดี๋ยวมาชมกันใหม่ มาติดตามว่าน้องๆเนี่ยเวลาไปแข่งโอเพ่นจะได้รางวัลมาหรือเปล่าครับเสาร์อาทิตย์นี้ครับจะไปแข่งโอเพ่นครับ นี่บรรยากาศการซ้อมครับ